ปลาหมึกย่าง ร้านปลาหมึกย่างนะครับซอยนี้
ลูกฆ่าแม่
ฮะ
ลูกฆ่าแม่
ลูกชก ลูกฆ่าแม่25 ปีมีครั้งเดียวโหทลายมันยาวขนาดนี้ กับข้าว โอ้ร้านอาหารป่านะ มีผัดหมูป่า ผัดหมูป่า แกงปลากระเบน แกงปลาไหลเลยนะ มีหอมมากเลย ข้าวมันปลากราย สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอุยจะเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดท่าเรือพลนะครับบางสายนะ วันนี้เราจะพาไปเดินชมตลาดนะครับท่าเรือพลนะ ซึ่งตลาดเขาจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ตลาดเพิ่งตลาดเปิดใหม่นะก็เปิดตั้งแต่ 30 ตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีเดี๋ยวเราพา ชม ตรงสะพานกันนะ ขนมเบื้องยวนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดท่าเรือพลนะครับโอ้หอยทอด มีหอยทอดนะมีอันนี้เป็นปลากระพงทอด ครับ หอยกระพงนึ่งมะนาว กับปลานิลนึ่งนะ เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับว่า ตลาดเนี่ย คนเยอะมากนะครับ ตลาดจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับโน่นนี่เป็นขนมบ้าบิน ขนมบ้าบินมีปูนึ่งนะครับ จะเดินชมบรรยากาศกันนะ มี หอยนางรมนะครับขายเป็นชุดชุดละ160มีหอยแมงภู่มีขนมต่างๆนะ ขนมไทย อันนี้เป็นไอติมหลอด โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ยำปะยำนะ มะม่วงน้ำปลาหวานอะไรพวกนี้ นะครับยำมะม่วงปลากรอบปู ปลาหมึกย่างนะครับ หอยจ้อปูหอยจ้อปูนะครับโอ้ปลาหมึกแดดเดียวนะเนี่ย หมึกแดดเดียว หอมมาก อ้าวมี ปูนะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนนะครับอ๋อมีเสียงดนตรีข้างบนนะครับ เป็ดพะโล้ มีปลาหมึกย่างนะครับ ย่าง80 20นะขั้นต่ำ20 บาทนะครับ เกี๊ยวซ่า ข้าวผัดนะครับ ข้าวผัด มีหอยแครงลวกจิ้มนะจานละ100 บาทนะโอ้ ล้างสวยใสสวยมาก มีน้ำฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นสาคูมีสาคูมี ขนมปากหม้อนะ กุ้ยช่ายนะครับ กุ้ยช่ายทอด นะมีแมงกะพรุนย่างเนยหอยเชลล์ชีส กุ้งดองน้ำปลานะครับ นี่เป็น ยำ เล็บมือนางไง เป็นปลาทูป่ะน่าจะเป็นปลาทูนะ โอ้นี่แกงนะแกงส้ม ส้มเนื้อหน่อไม้ โอ้แมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนย่าง ละ10 บาทนะ นี่หอยนะ150นะ บรรยากาศก็ อยู่บนสะพานท่าเรือพลนะยาวทอดไปกลางทะเลนะครับ บรรยากาศก็ดีมากนะครับ เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสด ร้านยำแซ่บ10 บาท เป็นปลาหมึกย่างนะ ร้านปลาหมึกย่าง ไข่ปลาหมึกย่าง โอ้มันเป็นลูกชิ้นปลาพรชัย ร้านค้าน่าสุดประมาณนี้นะครับเราก็ยาวไปแล้วน่าจะเป็นที่ ให้นั่งนะ พาไปเดินดูบรรยากาศตรงนู้นสักนิดนะครับตอนนี้เป็นท่าเรือพลนะ แต่ว่าเขามีตลาดตอนเย็นทุกวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศดีนะ เราสามารถซื้ออาหารซื้ออะไรมานั่งรับลมนั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ก็เป็นสะพานที่ทอดยาวกลางทะเลฮะ นี่นะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก สามารถซื้ออาหารนะเครื่องดื่มต่างๆมานั่งตรงนี้ได้นะครับ นี่ เป็นพื้นที่ให้นั่งใช่พื้นที่ให้นั่งได้ยาวไปเลย น่าโอเค นะครับเดี๋ยวไป ดูตลาดข้างบนนะ บนลานกิจกรรมนะครับของเทศบาลบางทรายนะ บะหมี่เกี๊ยวนะครับ แต่เดี๋ยวน้าอุ๋ยพาไปเดินดู นี่ร้านอะไรเนาะ ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น โอ้ตาคุณตากับคุณยาย ขนมโตเกียวนะครับ เป็นขนมโตเกียวฮะ คือตากับยายขายน่ารัก ขายสองคนน่าแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ชิ้นปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้งนะครับไก่ย่าง ของเยอะนะของขายเยอะนะมี หลายแถวเหมือนกันเนี่ย อ๋อห่อหมกนะครับ ร้านลูกชิ้นนะครับ ร้านลูกชิ้นร้านปลาหมึกย่างบางทราย นะปลาหมึกบางทรายไส้กรอกก็มีนะครับ ไส้กรอกมีแหนมอะไร นะ ร้านหมูกรอบนะร้านกะเพราหมูกรอบ นี่ ขายกะเพราหมูกรอบ มีอะไรเมนูนะกะเพราต่างๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเดินโอ้โห ปลาหมึกย่าง ร้านปลาหมึกย่างนะครับซอยนี้ นี่เป็นพิซซ่ามินิ พิซซ่ามินินะครับ ทอดถั่วเกี๊ยว โอ้ร้านค้าเยอะนะครับตอนนี้นะร้านค้ามาขายของเยอะมากเหมือนกัน นะ นี่ลูกอะไรนะเนี่ย25 ปี ลูกชก ลูกชก น่ะลูกชก25 ปีมีลูกครั้งเดียว เป็นยังไงนะ ลูกชก
มาหาใครคะเยอะเนี่ย ลูกฆ่าแม่
ฮะ
ลูกฆ่าแม่
ลูกชก ลูกฆ่าแม่25 ปีมีครั้งเดียวโหทลายมันยาวขนาดนี้
เป็นของใต้อะ
น่ะ
แล้วก็เป็นเนื้อเหมือนลูกตาล
อืม
กินแล้ว ถ้วยละ35 3กระปุก100ค่ะลูกค้าสองถ้วยนะคะ สามถ้วยเลยนะเวลาทานเอาไปแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะแต่ถ้ายังไม่
อ๋อต้นเป็นแบบนี้
ได้อาทิตย์นึงนะ
ต้นคล้ายต้นตาลนะ
ปั๊บนี่ล่ะ
มาดู เพื่อนลูกชกนะ25 ปีมีครั้งเดียว อ่ะ จัดไปแล้วลองดูชิมดู นะครับเราเดินชมบรรยากาศกันต่อแล้วกันนะ มีร้านหมาล่านะอันนี้ร้านหมาล่า มีสเต็กมีหมาล่านะ มีร้านส้มตำนะ ส้มตำราบน้ำตก คอหมูย่างนะ โอ้ น่ากินนะ เวลาเรามาเดินตลาดอะไรก็จะน่ากินไปหมดนะ <laughs> มัมมี่เห็ดปิ้งย่างอ๋อเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะอ๋อห่ออย่างนี้เหรอ เป็นมัมมี่ไปเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกัน นะเดี๋ยวน้าอุ๋ยจะพยายามถ่ายบรรยากาศในตลาด นะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้คนที่มา ซื้อของนะ ซื้อหาอาหารกันเนี่ย เราจะดูบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้านะมีอะไรขายบ้างนะครับ อันนี้ร้านกุ้งนะกุ้งเผานะครับ นะมีหอยนางรมมีอะไรให้ เลือกซื้อเยอะนะเนี่ยหอยนางรม ยำนะ อาจจะถ่ายไปไม่ครบไม่ทั่วไม่ถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นไข่ปลาหมึก ไข่หมึกย่าง นี่เนยกรอบนะครับ น้ำผึ้งมะนาว นะ นี่เป็นพริกยัดไส้ พริกยัดไส้นะ ขนมจีนเขียวหวาน ปลาขูดปลาขูด อ่ะเดี๋ยวทานเดินต่อ ของกินเยอะมากนะครับบอกไว้เลยนะ ร้าน อาหารมีให้เลือกซื้อเยอะหมูพวง หมูพวงพริกสด ใช่เขา ร้อยเป็นพวง ทำแดดเดียวแล้วก็มาทอดนะ โอ้แดดมาแล้วครับ เดินเดินเดินต่อเดินต่อ มีร้านกับข้าว โอ้ร้านอาหารป่านะ ผัดหมูป่า ผัดหมูป่า แกงปลากระเบน แกงปลาไหลเลยนะ มีโอ้หอมมากเลย หอมมากหอมหอม แกงปลาไหลนะ แกงปลาไหลหอมดี <laughs> นะ เออ เดี๋ยวเดินดูก่อนเผื่อมาซื้อ อาจจะกลับมาซื้ออีกรอบนะครับเดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศก่อนแล้วกัน มีมะขามนะ
ปนปลาทูไหมจ้า
มีป่นปลาทูด้วย มีป่นปลาทูมีอะไรด้วยนะ น้ำพริกมะขามเมื่อกี้ น้ำพริกนรกน่ากลิ่นออกเลย ได้กลิ่นหอมมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดินไปเดิน กุ้งทอด ใช่ โอ้ปลานึ่ง ปลานิลนึ่งจิ้มแจ่วนะ
กะปิไข่ชะอมค่ะปลานึ่งพร้อมแจ่วค่ะ60 บาททุกอย่างจ้า
กินเหรอซื้อ อยากกินไหมล่ะ
อะไรดีคะ
เอาอ่ะ <laughs> แต่ว่าจะเอา เราเดินดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมา เราโอ้ยำกบกุ้งเต้นนะโอ้โห เดี๋ยวเราจะเดินดูก่อนว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง ที่ซื้อไปเรื่อยๆก็ซื้อเยอะกินได้หมด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนนะ โอ้ร้านหมูทอดนะโอ้โหหมูทอด ก็น่ากิน โอ้โหต้มเนื้อ ลาบต้มขมก้อยมีหมดนะ เออน่ากินน่ากิน
ไม่มีอะไรหรอก
ร้านนี้ก็มีข้าวปลาแกะ มีหลายร้านครับหลายร้าน นี่ไก่เป็นชิ้นเลยนะ อาจจะเดิน ข้าวต้มก็น่ากิน ปากเป็ดทอด ปากเป็ดทอดครับ โอ้โหแค่เลือก10 บาทนะ กินกับน้ำเย็นๆเนี่ยเข้ากันเลยนะ บาร์บีคิวนะครับ อันนี้เป็นบาร์บีคิว หมูแดดเดียวนายเอ หมูแดดเดียว มีปลาทอดนะยำทะเล โอ้ไส้กรอกอีสานครับ ไส้กรอกอีสานนะกินไหม ไก่เขย่านะครับ น่าเป็นของ ไก่เขย่าเนาะ นั่นไก่เขย่าลุงจันทร์ปะ ไก่เขย่า โอ้นี่อะไรเนี่ย นกกระทาจับมา ที่สวยยังเลย
ถูกใจ
<laughs> เอาเราเดินชม
ถ้าซื้อไม่ถูกใจแน่เลย
ชอบเลยแหละอย่างเงี้ย โอ้กุ้งทอด กุ้งทอดนะ เดี๋ยวเดินเดินเดินอีกสักรอบ ก็หมดนะเดิน เป็นนมสดนะ นมสด มีหลายอย่างนะ โอ้ปลาอินทรีทอด กินกับข้าวต้ม น่าอร่อย หอมเลยนะ ขนาดเดินมาตั้งไกลยังหอมเลยปลาอินทรีทอด
น้ำปั่นเหรอ น้ำปั่นไม่เท่าไหร่น้ำปั่น
ไก่ต้มน้ำปลาไหม ไก่ต้มน้ำปลา ก็ แดดลมลมตกแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาดท่าเรือพลนะครับ โซนลานกิจกรรม เราได้ไปดู ทอดมันปลากราย โอ้ อ่ะเพื่อนๆ ก็บรรยากาศก็ มีอาหารให้เลือกซื้อเลือกหากันนะหลากหลายนะครับก็ คนเยอะ นะครับเป็นลาน น่าเป็นลานกิจกรรมของเทศบาลบางทรายนะก็จะมี2โซนมีโซนตลาดโซน ท่าเรือ นะครับแล้วก็บนลานกิจกรรม นะครับ อาหารมีให้เลือกซื้อเยอะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะ ราคาดีมากไม่แพงนะครับแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อของเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็คนก็เยอะเหมือนกัน นะครับ นายอุ๋ยก็พาชมบรรยากาศของ ตลาดท่าเรือพลประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยอีกเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดี